ใจ หนึ่งใจ จะต้องการอะไร ให้มันมากมาย ให้มันวุ่นวาย เพียงเธอนั้น ใส่ใจกัน เบาๆ พอให้สอง เรา ได้ทำอะไรมากมายในตอนนี้
เอาล่มๆนี่ล่มๆ อุ้ยมันบาดมืออะ
บาทดิ คิดว่าแครอทสงสัยมันชอบกินแครอท
ไปตัดเอาไง
นี่ได้
มันเฉาแล้วมันเฉาแล้ว
อุ้มไปอยู่ใกล้ๆมันดิย่าอุ้มไปอยู่ใกล้ๆมัน
พี่ด้าไม่สบายเปล่า อ๋อ ไม่กินน่ะ หน้ามา หันหน้าทางยายหันหน้าทางแม่เนี่ยหันหน้าแม่ หันหน้าทางแม่เนี่ย นั่งไหนครับ
ไปดิ มันก็มีแรงหนีที่ได้อยู่นะเนี่ย ใครบอก แน่
คืออะไร
แน่วิ่งหนีใหญ่เลย
อยาก แกะ ใบ กินก้าน
ขออุ้มสัก ขายตัวได้ก็ เนี่ยไอตัวเนี้ยที่อาย ที่อายจัง มาแล้ว มันดูดนมด้วย เนี่ย
อืม ดูดนมแม่มันเลย
ไปไปไปที่เดี๋ยวอาม่าคอยนาน
แครอทมาเป็นพวง
ไปถ่ายที่อื่นเดี๋ยวอาม่าคอยนาน
ไม่ทิ้งธิดาไว้นี่ก่อน
ปล่อยให้เขาจับน้องเขาจะจับ นะ
เขาจับเลยลูก สงสารมันมั่งดิ เร็ว เร็ว ไปเร็วเร็ว ด้ามันหิวนมป่ะมันอยากกินนมเปล่าหรือปล่อยมันกินนมมั่งดิ
อยู่กับแม่มัน แล้วหนูเลือกตัวแม่มันให้
พอแล้วธิดาพอแล้ววางได้แล้ว ตา วางได้แล้ว
เอาไว้ตรงนี้ หนูอยากสไลด์ อย่างแรง
โอ้ย ไม่เอาแล้วตัวนี่โอ้โห ลุกขึ้นมาเลยค่ะ ว้า ไม่ไหวเลยไม่เอาแล้ว